ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
ครับสวัสดีครับน้องหมิวครับ
วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาพร้อมกับข่าวร้อน เพราะเมื่อสักครู่นี้มีรายงานข่าวว่าทหารไทยได้เหยียบกับระเบิดในพื้นที่ห้วยตามาเรียอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ข่าวร้ายด้วยนะ ห้วยตามาเรียนะ เพจทัพบกทางกระแสลงข่าวแล้วตอนนี้รอรายละเอียดแป๊บเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบอกว่าครั้งและครั้งเล่าสันติภาพไม่มีอยู่จริง
อืม มันเป็นเรื่องร้อนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ทัพกุ้งก็มีการออกมาแง้มๆว่า
ใช่
ยิงกันวันแรก หก ชั่วโมงเนี่ยมันก็มีใครไม่รู้สั่งให้หยุดยิงเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดแต่ว่าเรื่องแรกที่เราจะมาจับตานะคะเอาเรื่องการเมืองกันก่อนดีไหมคะพี่สำราญ
ครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่หลายคนก็มองว่ามันจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้นายกยุบสภาเนี่ยแต่มันจะได้อภิปรายกันไหม
จะอภิปรายกี่โมงมีไหมนะแล้วจู่ๆเมื่อคืนวันศุกร์อ่ะเย็นวันศุกร์เนี่ยท่านนายกก็ออกแถลงการแปดข้อนะ
ค่ะ
เออเราก็งงเหมือนกันนะนะ
ค่ะ
สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนี่มันอยู่ที่การชิงไหวชิงพริบหักเหลี่ยมทางการเมืองกันหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ไปคุยกับใครครับ
เราจะคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนมาจับตาถอดรหัสกันดูซิว่าประเด็นการเมืองเหล่านี้จะเกิดอะไรขึ้นก่อนการเลือกตั้งตอนนี้คุณจตุพรอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีคุณเหมียวครับ
ครับ หักเหลี่ยมกันหรือว่าเป็นแค่ เกมธรรมดาคุณจตุพรครับมองภาพทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย
คือเรื่องการ ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้เนี่ย คือจะได้แค่ยื่นจะไม่ได้อภิปราย
อ๋อ
เพราะว่า
อ้าวเหรอคะ
ถ้า ถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยอย่างไรเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจปลายทางเขาก็ต้องตัดสินใจ ยุบสภา
อ๋อได้แค่
อืม
แต่ว่าถ้าพรรคถ้าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเลือกช่องทาง
ยื่น
คือการอภิปรายทั่วไป
หนึ่งห้าสอง
โดยไม่ลงมติเนี่ยนะครับไอ้อันเนี้ยจะได้อภิปรายเพราะคุณอนุทินก็พูดชัดเจนว่าพร้อมที่จะใช้เวทีรัฐสภา
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับการยื่นอภิปรายไม่ว่าจะยื่นโดยพรรคเพื่อไทย หรือแม้แต่กระทั่ง จะยื่นโดยพรรคประชาชนก็ตาม นะครับจะไม่ได้อภิปรายต่อมาที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งสมมุติว่า
อันนี้ ครับ
เลือกที่จะให้อภิปราย ถ้าข้อมูลของคุณอนุทินเรื่องสแกมเมอร์เนี่ย หรือแม้กระทั่งเรื่องไอ้โม่งที่สั่งแม่ทัพกุ้งเนี่ย
อืม
มีของอยู่ในมือเต็มเนี่ย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ปะชาดะเลย หงายไพ่เช่นทางการสหรัฐขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ สิบเอ็ด คนประกอบด้วยใครบ้างเฝ้าระวังสิบสองคนโดยใครบ้างข้อมูลทางการอังกฤษทางการเกาหลีใต้
ครับ
นะครับ นี่ผมผมยกตัวอย่างว่า
อืม
ถ้าไล่ข้อมูลอย่างนี้เนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆว่าเลือดท่วมสภาเนี่ยตัดสินใจลาออกเลย ไอ้นี่ก็จะวุ่นอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือหมายความว่าในการเมืองในขณะนี้นี่ก็เลือกได้สองแบบ
ค่ะ
แบบปะชาดะหรือแม้กระทั่งว่า ตัดสินใจยุบสภาซึ่งถ้าดูท่วงทำนองของพรรคประชาชนนั้นเนี่ย เขาเนี่ยนะครับถ้าถ้ารีบยืดเลย เขาจะไม่ได้เรื่องรัฐธรรมนูญเห็นไหม
ใช่
ก็สรุปว่าก็หมายความว่ายกนะครับให้กับคุณอนุทินและคณะเป็นรัฐบาลฟรีๆ โดยไม่มีอะไรติดมือกลับไปหาเสียงเลือกตั้งเลย
ครับ อืม
ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยประกาศดุดันตั้งแต่ว่าแถลงนโยบายวันแรกก็จะยื่นไม่ไว้วางใจแล้ว
ครับ
ก็ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นราคาคุย ผมว่านี่นะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยก็เป็นการ ปรับกันไประหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชน
อืม
ท้ายที่สุดอาจจะไม่มีใครกล้ายื่นเลยก็ได้
ครับ นี่นี่คุณจตุพรที่ว่ายื่น คุณอนุทินคงไม่ยอมนะรวมทั้งแม้กระทั่งจะยื่นอภิปรายเป็นรายบุคคลก็เถอะใช่ไหม
ครับ ครับก็มีขณะนี้ก็พยายามจะบอกว่า มีสองความคิด เช่นว่าพรรคประชาชนถ้าจะยื่นอภิปรายก็มุ่งเป้าไปที่ผู้กองธรรมนัส
คนเดียว
พรรคเพื่อไทยก็จะไปที่คุณอนุทิน
อ๋อ
ซึ่งถ้ายื่นทั้งสองพรรคก็ร่างก็จะตกทั้งสองพรรคแต่ทำไมตกลงกันนะเห็นไหม
ครับครับ
เพราะว่าสภาพพรรคนะครับในระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนนั้นเนี่ย ก็ยังเล่นบทนี้อยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าข้างหน้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ได้นะครับการเมืองไทยมันอะไรก็เกิดขึ้นมาได้ทั้งหมดอยู่แล้ว
อย่างล่าสุดเนี่ยคุณไหมสิริกัญญาให้สัมภาษณ์นะคะว่าจริงๆพรรคประชาชนก็ตามตรวจสอบรัฐบาลแต่ว่าด้วยความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นความผิดถึงขั้นจะยื่นซักฟอกได้ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาชนหรือเปล่าคุณจตุพรมองตรงนี้ยังไงคะ
ก็คุณไหมเนี่ยในฐานะรองหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคก็ต้องไปหยุดคุณไอรักชนก
เออใช่มันย้อนแย้งไง
ไปหยุดรังสิมันต์โรม
อืม
เออ
นะครับว่าไอ้สองคนนี้ออกมาขับเคลื่อนเรื่องที่ไม่มีน้ำหนักเบาหวิว มีเทาไม่มีเราเนี่ยมันไม่มีเรื่องเหล่านี้อยู่จริง
อืม
เป็นการกล่าวอ้าง นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามีเทาเพราะเราอะไม่ใช่มีเทาไม่มีเราอะ
มีเทาเพราะเรา
ดังนั้น เพราะว่าก็ก็ไปกล่าวหาผู้กอง และและใครไปเปิดประตูให้กับผู้กองเข้ามาล่ะเห็นไหม
อืม
ค่ะ
ก็มันย้อนมามาที่ตัวเองกันทั้งสิ้นแต่มุมมองผมก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยครับมันก็เกิดภาวะความลังเลกับสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเหมือนกัน
ยังไงคะ
เพราะเนี่ยนะครับมันมันมีบาดแผลไงก็คือหมายความว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็แน่นอนที่สุดคนมาเป็นรัฐบาลตามหลังอย่างคุณอนุทินเขาก็ไม่ได้หมูเนี่ย ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาคืออะไรบ้าง ยิ่งดอกแม่ทัพกุ้งเนี่ยนะครับที่มาพูดเรื่องการสั่งการหกชั่วโมงแรก
อืม
ครับ
ผมว่าไอ้นั่นนะชัก
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับในส่วนพรรคประชาชนที่ผมบอกว่าเขาเหลืออย่างเดียวที่เขาจะได้ติดมือไปก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดไม่ได้อะไรเลยมันก็เละตุ้มเป๊ะอีกเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับปลายทางที่จะมีการยุบสภาวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมซึ่งแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย นะครับเวลารณรงค์หาเสียงเลือกตั้งถ้าเดินทางกันไปถึงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเวลาที่มันน้อยมากสำหรับการเตรียมการเนี่ย
อืม
อย่างช่วงระหว่างควานหาตัวผู้สมัคร เรื่องระดมเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับในหลากหลายพรรคการเมืองผมก็ยังดูอาการอย่างนั้นกันอยู่ ทีนี้เนี่ยการเมืองก็ต้องทำหน้าที่ในการปั่นแสดงความกล้า
ครับ
เนี่ยและก็สังเกตดูนะครับสองพรรคประชาชนเพื่อไทยก็ปรับกันไปปรับกันมาแต่ไม่มีใครยื่นอะไรหรอก
แต่แค่แสดงใช่ไหมคะ
ถูกต้องการเมืองเนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าเขาเป็นคนจริงเนี่ย ก็แถลงมาเนี่ยนะว่าแถลงนโยบายเสร็จรัฐบาลอนุทินจะยื่นไม่ไว้วางใจตั้งแต่วันแรก
อืม
ไอ้นี่เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่าจะไปเอาอะไรกับนักการเมือง
เอาไป เอาไปเอามาเนี่ยฟังตามคุณจตุพรวิเคราะห์เนี่ยคือสิ่งที่เป็นไปได้ก็คืออภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งห้าสอง
ไม่ลงมติ
ไม่ลงมติ อันนั้นเป็นไปได้แล้วคุณอนุทินก็เปิดช่องแล้วนะวันก่อนที่แถลงการ
เพราะ ถูกต้องคุณอนุทินเขาก็เปิดช่อง
อืม
เพราะว่าถ้าไปอภิปรายโดยลงมติเนี่ย เขาก็ไม่รู้ปลายทางเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
นะครับว่าสมมุติว่าพรรคประชาชนเกิดจับมือกับพรรคเพื่อไทยในการโหวตเนี่ย
อืม
เขาก็ตายคาสภา
อืม
แต่สมมุติว่าเขาเกิดความคิดเอาถึงไหนก็ถึงไหนเอาให้เละกันหมด
อืม
ก็คือให้มีการอภิปรายแต่ก่อนลงมติก็ตัดสินใจลาออกเสีย ไอ้นั่นนะครับสภาเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าจะตั้งใครมาเป็นนายกอ่ะก็เละตุ้มเป๊ะขนาดนั้นแล้วไอ้ไอ้นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ อืม
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ลาออกแต่ไม่ลาออกแต่ไม่ยุบนะสภายังอยู่
เพราะ ถูกต้อง
อืม
ก็ก็ไปว่ากันใหม่แต่แฉหมดแล้วไง
อืม
นะครับเช่นว่าใครใครสั่งหยุด เช่นว่านี่นะครับในเรื่องสแกมเมอร์ข้อมูลต่างๆในส่วนที่เกี่ยวข้องประกอบโดยใครบ้าง
อ่า ที่คุณจตุพรพูด
ซึ่งเห็นชื่อก็จะตกใจกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะ
ที่พูดมาบอกว่าที่อ่าสิบเอ็ดคนนะที่อยู่ในแบล็คลิสต์และสิบสองคนที่เฝ้าระวังนี่หมายถึงอะไรสแกมเมอร์เหรอฮะบัญชีสแกมเมอร์
สแกมเมอร์สแกมเมอร์นะครับก็คือการการข่าวผมอ่ะผมก็อยากให้ทางการสหรัฐเขาได้ ได้ชี้แจงว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่การข่าวสาระการข่าวของจตุพรเองใช่ไหม
การข่าวของจตุพรที่สามารถไปเช็คนะครับว่าทางการสหรัฐเนี่ยได้ขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์เรื่องสแกมเมอร์ไว้สิบเอ็ดคนเฝ้าระวังสิบสองคน
อ๋อ ครับครับ
นะครับเราก็อยากจะรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อืม สุดท้ายก็สรุปว่าแนวโน้มที่เป็นไปได้สูงยิ่งคือน่าจะได้แค่ยื่น แต่ไม่ได้อภิปราย
ถูกต้องถ้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแสดงว่าไม่ต้องการอภิปรายมาคือถ้ามามาขนาดนี้ก็คือหมายความว่ามันเป็นรัฐบาล ฝ่ายค้านที่ผิดปกติหมดอ่ะ คือถ้าต้องการ ไม่อภิปราย ก็คือยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ และก็ยุบสภา แต่ถ้าต้องการอภิปราย คืออภิปรายตามมาตราหนึ่งห้าสองโดยไม่ลงมติไอ้นี่จะได้อภิปราย
ครับ
มันก็การเมืองมันเดินมาถึงนี่มันก็เห็นได้อย่างชัดเจนถ้าต้องการจะพูดในสภาก็ไม่ลงมติถ้าไม่ต้องการจะพูดก็ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยการลงมติ
ผมก็น้องเหมียนสัมภาษณ์นักวิชาการหลายคนแล้วเนี่ยเขาวิเคราะห์ทางเดียวกันว่า พรรคเพื่อไทยนี่งานนี้ถ้าไม่ยื่นอภิปรายนี่เขาจะ สิ้นสูญเลยนะ จะไม่เหลืออะไรเลยนะคุณจตุพร
เขา เขาวันนี้เขาเขาจะไปแคร์เรื่องนี้ทำไม
ฮะ
เรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับเรื่องอื่นๆก็เยอะเยอะแยะเนี่ยนะครับที่ทำให้เขาสิ้นสูญได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องนี้ถ้าเขาอภิปรายเขาจะฟื้นได้
ใช่ไหมทีนี้อีก
เขาเชื่อสูตรนี้ไหมเชื่อกันไหม ฟื้นได้บ้าง
สมมุติว่าคุณอนุคุณอนุทินเนี่ยจากการตรวจสอบจากแม่ทัพกุ้งแล้วเนี่ย
อ่า
คนที่สั่งให้ยุติ ในการให้ยุติการยิงหลังจากหกชั่วโมงในระหว่างการประทะ ชื่อนี้
อ่า
สังกัดพรรคการเมืองนี้ ไม่น่าหงายกันทั้งสภา
อืม
พี่สำราญดูเรื่องนี้เรื่องใหญ่สุดนะคุณจะอภิปรายเรื่องนู้นนี่โน่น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 ก็เป็นข่าวที่ปรากฏกันแล้ว
อ่าฮะ ครับ
แต่หายไพ่เนี่ยนะครับใบเดียวหรือแม้กระทั่ง เรื่องสแกมเมอร์นะครับย้อนสอนกันในแต่ละตอนเนี่ย อดีตนายกที่ได้รับการตรวจสอบเบื้องต้นในประกอบคนใกล้ชิดนู่นนี่นั่นที่เป็นข่าวเนี่ยมันมันไม่มันไม่เดือดร้อนมากกว่าปัจจุบันมันไม่สิ้นสูญมากกว่าปัจจุบันนะ
แปลว่าเรื่องคำสั่งหยุดยิงนี่จะยิ่งทำให้พรรคเพื่อไทยฝ่อแล้วก็แฟบลงมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ก็จะทำให้หยุดการยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อ๋อ
คือฟังแบบนี้แปลว่าคุณจตุพรกำลังฟันธงว่าเพื่อไทยจะไม่กล้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลคุณอนุทินเพราะกลัวถูกย้อนสอน
เออ
ถูกไหมคะ
ก็ก็ถูกแล้วถ้าเขากล้าจริงเขาต้องยื่นตั้งแต่วันแรกถึงไหนก็พูดแล้วไง
ครับ อืม
อืมก็คือไม่กล้า
ก็พูดแล้วว่ายื่นตั้งแต่วันแรก ตอนนี้ก็ไป
แล้วอย่าง ค่ะ
ก็พยายามเนี่ยนะครับยุให้พรรคประชาชนเขายื่น ประชาชนก็ยุให้เพื่อไทยยื่นก็มันก็อยู่ในบทเนี่ยเวลาเวลาก็หมดอ่ะ
แล้วอย่างพรรคพรรคประชาชนนี่คุณจตุพรเอาเอาความความอยากก่อนนะคุณจตุพรคิดว่าพรรคประชาชนเขาอยากยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมคะ
ผมดูอาการแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณไหมออกมาตัดเกมขนาดนี้ แสดงว่าเขาไม่ได้มีความอยาก
แปลว่าไม่อยาก
หรือแม้กระทั่งแม้กระทั่งโฆษกพรรคอ่ะ
อ่าฮะ
ไอไอไอติมผมฟังสัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ยังดูเงื่อนไขเช่นถ้าเดือนธันวา ก่อนสิ้นปียังแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เสร็จแสดงว่าเจตนามีปัญหา ก็ต้องพิจารณาเรื่องการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อ่าฮะ
คือทุกอย่างมันมันปลายเปิดทั้งหมดอ่ะ
คือดูไม่อยาก
เออก็มันมันก็ไม่อยากอะถ้าจำเป็นจะต้องไม่หิวอะแต่ว่าถ้าจำเป็นก็ต้องกินอาหารมันจะเสีย ฟิลประมาณอย่างนี้
แต่ถ้าไม่อยากเนี่ยอ่ะแล้วทำไมอย่างคุณรักชนกเมื่อกี้นี้ที่คุณจตุพรยกตัวอย่างหรือคุณโรมเปิดประเด็นกระซวกรัฐบาลคือเปิดนะมีหลักฐานหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ดูตีแรงมากเลยค่ะ มันเป็นเพราะอะไร
ก็คุณไหมยังเห็นไม่เป็นอะไรเลยนี่ แล้วแล้วคนทั่วไปจะเห็นว่ามีอะไรบ้างล่ะ
อืมหรือเป็นเพราะเรื่องการเมืองเหรอ
สถานะระหว่างคุณไหมกับคุณรักชนกใครเหนือกว่าในพรรคอ่ะ
อ่าถ้าเอาเฉพาะความเป็นกรรมการบริหารพรรคก็ต้องให้คุณสิริกัญญานะ
ก็ถูก ก็ก็ถูกไง
ครับ
ก็คุณสิริกัญญายังไม่เห็นเนี่ย ที่คุณไอ้พูดยังไม่ได้มีน้ำหนักถึงขั้นที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจเลย
อืม
แล้วต้องฟังใครอ่ะ
เออ
สถานการณ์ตอนนี้นี่
เห็นไหมและทีนี้ทีนี้ทีนี้อ่ะ
เชิญเชิญนะเชิญ
ว่าทีนี้ประชาชนเนี่ย ซึ่งก็พอเห็นทั้งทั้งโรมและและไอออกมาเคลื่อนเนี่ย
ค่ะ
เข้าใจว่าเนี่ยนะครับจะเอาเป็นเอาตาย
เออเข้าใจอย่างนั้น
เห็นไหมพอคุณคุณไหมออกมาพูดก็ถือว่าจบกันไป ก็แค่แค่เล่าสู่กันฟังเหมือนกับการอภิปรายเรื่องตั๋ว พี เอ็น ที่เขาใหญ่สนามกอล์ฟอันพาย
อืม ครับ
อืม
จนถึงทุกวันนี้เรายังไม่พบข้อมูลที่คิดว่าร้ายแรงสุดจริงสุดๆจริงๆคำพูดของคุณไหม
ค่ะ
ครับ
ชัดเจน
ก็ ก็ก็ผลที่ผมบอกผมพอฟังคุณไอติมพูดบวกคุณไหมเนี่ยไอ้เรื่องการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่มันจบข่าวอยู่แล้ว
ครับ
และและนะครับ เพราะนี่เขาก็รู้ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขาที่เป็นความหวังเดียวเนี่ย นะครับที่ปรากฏเป็นข่าวเรื่องอื่นผมยังไม่ทราบนะนะแต่ว่า เอาเรื่องรัฐธรรมนูญมันก็จะจบไป
ครับ
ส่วนพรรคพรรคเพื่อไทยก็ดูเป็นอารมณ์ไปดูเป็นตอนๆไป
อืม รวมความแล้วต่อสถานการณ์ตอนนี้ก็ถ้ามันก็เรื่องของยื่นอภิปรายเรื่องของยุบสภาก็คงวนเวียนอยู่สองเรื่องนี้ ใช่ไหมคุณจตุพรไม่มีเรื่องอื่นนะดูแล้วเนี่ย
ครับก็ชักชักเยอะจนหมดเวลา
ชักเขย่อจนหมดเวลา
ชักเยอะจนหมดเวลาสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดมกราแป๊บเดียวเอง
มกรา เปี้ยงยุบสภา
นะครับนี่เดือนนี่เดือนนี่วันที่สิบพฤศจิพฤศจิกาแล้วแป๊บเดียวก็ธันวาแล้ว
แป๊บเดียวธันวาแล้ว โอเค
แล้วก็เข้าไปเทศกาลปีใหม่ก็ข้ามไป
ครับ อ่ะได้ตามนี้ถ้างั้นขอบพระคุณมากครับคุณจตุพรครับ
ครับครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ สวัสดีค่ะคุณจตุพรพรหมพันธ์การเมืองเรื่องชักกะเย่อ
รวมความแล้วก็คุณจตุพรสรุปว่า โอกาสจะยื่นอภิปรายอาจจะมีแต่ยื่นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อภิปรายหรอก
อือหือ
เพราะอาจจะยุบเสียก่อนหรืออะไรก่อนก็ไม่รู้แหละ แล้วก็เพื่อไทยเองก็คงยิ่งมีเรื่อง คำสั่งหยุดยิงอ่ะยิ่งไม่กล้า
ไม่กล้ายื่น
พรรคประชาชนเองพรรคส้มนี่ก็ปากกล้าไปอย่างนั้นแหละ
อือหือ
จริงๆใจก็ไม่อยากเท่าไหร่หรอก
ไม่อยากยื่น
เพราะอยากได้รัฐธรรมนูญ
อ๋อ
ถ้ารัฐธรรมนูญต้องลากไปโน่นแหละข้ามไปถึงธันวากลางเดือน
อืม
นะน้องเหมียว
ส่วนสีน้ำเงินก็ต้องเร่งสร้างผลงาน
ใช่ใช่
เผื่อยุบสภาเลือกตั้ง
นะแต่ถ้าว่าจะเป็นไปได้ที่สุดคือ คุณจตุพรบอกว่ามาตราหนึ่งห้าสองอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ
ค่ะ
ตรงนั้นอาจจะเป็นช่องทางหนึ่ง สวนกันเลยสาวกันเลยแต่ไม่มีการลงมตินะใครคะแนนดีกว่าก็ว่ากันตรงนั้นแหละ